ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราพยากรณ์ดวงประจำวันพฤหัสที่ 22 มิถุนายนนะครับให้กับท่านที่เกิดในแต่ละวันมาเริ่มต้นกันสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ก่อนนะครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ดวงด้านการงานนะครับตรงนี้เนี่ย <coughs> หมายถึงความรับผิดชอบนะครับอย่าประมาทเลินเล่อนะครับดูแลหน้าที่รับผิดชอบของเราให้ดีนะครับอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับแล้วก็ใครที่มีลูกน้องบริวารพยายามติดตามดูแลหรือว่าสอบถามนะครับเกี่ยวกับบริวารเราให้ดีเพราะว่าเขาอาจจะประมาทหรือว่าทำเรื่องผิดพลาดในเชิงการงานได้เหมือนกันในด้านการค้าธุรกิจถือว่ามีกลุ่มลูกค้ามาอุดหนุนการติดต่อซื้อขายกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางพอใช้นะครับ ขายได้แบบกลางๆนั่นเองด้านการค้าธุรกิจด้านการเงินใบนี้หมายถึงการเงินที่ มีความแปรปรวนนะครับ รับซ้ายจ่ายขวาเก็บเงินไม่ได้นะครับการเงินเนี่ยก็เหมือนกับรับมาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปเลยนะครับมีเรื่องรายจ่ายที่รออยู่การหมุนเงินวันนี้จึงต้องวุ่นวายนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ด้านความรักนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะห่างไกลกับคนรักนะครับไม่มีเวลาให้กันนะครับหรือบางท่านอาจจะมีปัญหาที่คุยกันไม่ลงตัวไม่ได้มีเวลาที่จะดูแลกันนะครับทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะฮะ <coughs> มาที่วันถัดมาครับ วันอังคารนะครับ <coughs> ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การงาน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดมีโชคเข้ามาช่วยเหลือนะครับทำให้การคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดนะครับผ่านพ้นอุปสรรคไปได้จะมีนะครับในเชิงการค้าธุรกิจนั่นหมายถึงการมีโชคด้านการค้าด้วยนะครับใครที่ทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ถือว่าโดดเด่นนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะทำการค้าธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าประเภทเทคโนโลยีความทันสมัยพวกนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับด้านการเงินก็เหมือนคนวันจันทร์เลยนะครับรับซ้ายจ่ายขวายังมีความไม่มั่นคงด้านการเงินอยู่นะครับแล้วการเงินเนี่ยยังมีปัญหาอุปสรรคต้องระวังข้อผิดพลาดนะครับโดยเฉพาะเรื่องเอกสารด้านการเงินด้วยเรื่องของความรักนะครับวันนี้ต้องระวังทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนกับคนรักเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันจะแตกต่างกัน นะฮะแล้วก็มันจะมี แบบว่าอะไรที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยมาก่อนนะครับไม่มีสัญญาณมาก่อนแล้วก็มาจุดประกายเป็นประเด็นพูดคุยขัดแย้งทะเลาะกันได้เลยนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดี มาที่วันถัดมานะครับก็คือวันพุธนะครับ ผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับดวงด้านการงานค่อนข้างโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงานในองค์กรนะครับก็ถือว่ารับผิดชอบภาระหน้าที่ของตัวเราเองได้ดีบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีลงตัวประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับเรื่องของการค้าธุรกิจก็หมายถึงความน่าเชื่อถือการตกลงกันการซื้อการขายที่ดีลงตัวนะครับ เรื่องการเงินยังไม่ค่อยดีนะครับการเงินยังตึงๆนิดนึงนะครับยังไม่ค่อยพอใช้หรือว่ายังมีความเครียดความวิตกกังวลด้านการเงินอยู่นะฮะ ความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่โดดเด่นนะครับออกนิ่งๆเฉยๆนะครับหรือว่า มีโลกส่วนตัวใช้เวลาอยู่กับตัวเองซะเยอะไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับใครพวกนี้นะครับส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยมันก็ออกแนวเย็นชาเฉยชากัน สักนิดหนึ่งนะครับในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ <coughs> มาที่วันถัดมาครับ วันพฤหัสบดีนะฮะ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับระวังเรื่องของ ความประมาทเลินเล่อความผิดพลาดในการทำงานนะครับคนที่ทำงานในองค์กรตรวจสอบตรวจตาภาระหน้าที่รับผิดชอบผลงานของเราให้ดีนะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้วยนะครับที่มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคนรอบตัวคนรอบข้างบางท่านก็อาจจะถูกเจ้านายหรือว่าคนที่ทำงานนะครับตำหนิติเตียนได้นะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขเนี่ยก็คือ พยายามดูแลหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะมีเรื่องแบบ ไม่คาดฝันไม่คาดหมายนิดนึงนะครับในการทำงานนะฮะเรื่องร้อนกายร้อนใจอึดอัดไม่สบายใจพวกนี้นะครับส่วนเรื่องการค้าธุรกิจก็ต้องระวังเรื่องของการติดต่อสัญญาการตกลงการซื้อการขายและมีความผิดพลาดนะครับเวลาผิดพลาดบ้างอะไรบ้างไม่ลงตัวนะครับหรือว่าเรื่องของการเคลียร์เงินกันไม่ตรงพวกนี้นะครับ การเงินยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับโชคลาภการเงินการหมุนเงินต่างๆเนี่ยอาจจะได้โชคลาภลาภลอยขึ้นมาก็ได้นะครับใครที่ติดต่อเรื่องการเงินคาดหวังเรื่องเงินเนี่ยก็จะมีทางออกแล้วมีโชคมาช่วยด้านการเงินด้วยนะครับมีความสมบูรณ์ดีในด้านของการเงินนะครับด้านความรักใบนี้หมายถึงความขัดแย้งนะครับการถกเถียงกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่ากับเรื่องที่ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะครับคนที่มีคู่รักก็ต้องระวังเรื่องของการถกเถียงกันนะครับหรือว่าบางครั้งก็เงียบๆไว้ก็จะดีกว่านะฮะส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักต้องระวังไปขัดแย้งกับเพศตรงข้ามนะครับหรือว่ามีเรื่องที่ไม่ค่อยถูกกันนะครับเรื่องที่ไม่ถูกใจกันแล้วมาถกเถียงกันแบบนี้เป็นต้นนะครับ มาที่วันถัดมาครับคือวันศุกร์ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับดวงด้านการงานนะครับใครที่ต้องไปพูดคุยติดต่องานกับคนกับลูกค้านะครับพวกนี้ก็ต้องระวังเรื่องของเวลาที่ไม่ลงตัวกันนะครับหรือว่าเรื่องของความขัดแย้งบางอย่างที่ปิดงานไม่ได้นะครับเข้าใจกันผิดเข้าใจกันคลาดเคลื่อนนะครับมีเกณฑ์ถึงขั้นถกเถียงกันได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการค้าธุรกิจนะครับวันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของความอึดอัดใจนิดนึงเกี่ยวกับด้านการค้าการมีคู่แข่งการแข่งขันพวกนี้นะครับก็ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ในเชิงของการค้าธุรกิจนะครับ เรื่องของการเงินยังมีการบริหารจัดการการเงินที่ดีอยู่นะครับถือว่าลงตัวหรือว่ามีการวางแผนความรัดกุมมีความรอบคอบพวกนี้เพราะฉะนั้นด้านการเงินก็จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับบางท่านก็อาจจะมีเงินเหลือเก็บเป็นก้อนก็ได้วันนี้นะครับการเริ่มต้นวางแผนเก็บเงินที่ดีนะครับหรือบางท่านก็อาจจะนำเงินไปลงทุนก็ได้เช่นกัน ด้านความรักนะครับใบนี้หมายถึงการคบปะพูดคุยกันแบบเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่เข้ามานะครับหรือว่าได้รู้จักคนหน้าใหม่ๆนะครับเป็นแบบพูดคุยกันเพื่อนฝูงนะฮะพวกนี้ส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ก็ออกแนวเด็กๆนะครับแบบพูดคุยกันใช้เวลาร่วมกันไปเที่ยวไปกินอาหารด้วยกันนะครับก็มีเวลาให้กันพอสมควรนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อกันนะครับ มาที่วันถัดมาครับ <coughs> คือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะมี ปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้แก้ไขนะครับมีความวิตกกังวลมีความแปรปรวนนิดนึงเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่นะครับบางท่านก็อาจจะเจอเรื่องอะไรที่เราไม่ได้คาดไว้ก่อนพวกนี้นะครับหรือว่างานมีปัญหาอุปสรรคต้องไปแก้กันแบบเร่งด่วนแบบนี้เป็นต้นอาจจะถูก เตือนเข้ามานะครับหรือว่าถูกจี้ถูกเร่งงานเข้ามาก็ได้นะครับก็จะวุ่นวายนิดนึงในเรื่องของการทำงานแต่ว่าไม่ถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคใหญ่นะครับส่วนด้านการค้าขายก็มีประปรายครับยังไม่ถือว่ามีความมั่นคงหรือว่าเจรจาธุรกิจได้โอเคมากนักนะครับเป็นลักษณะของเป็นข่าวคราวมากกว่าหรือว่าเป็นการพูดคุยปากเปล่าเป็นต้นนะครับเรื่องของการเงินก็จะเหมือนกับคนวันศุกร์นะครับมีการวางแผนบริหารจัดการการเงินที่ดีที่ลงตัวนะครับหรืออาจจะเริ่มเก็บเงินเงินเหลือเก็บพวกนี้ได้นะครับมีความรัดกุมสุขุมรอบคอบในด้านการเงินต่างๆนะครับถือว่ามีโชค ด้านของความรักคนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับอาจจะมีความคิดแบบแนว สุดโต่งหรือว่ามีความคิดที่ ยังไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่มย่ามวุ่นวายด้วยอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนคนที่มีคนรักแล้วนะครับความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ มาที่วันถัดมาครับก็คือ วันสุดท้ายของเราวันอาทิตย์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ เรื่องของงานนะครับจะมีความห่วงความกังวลที่เราต้องใช้เวลาใช้สติปัญญาความรัดกุมความรอบคอบไปตรวจสอบแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับ keyword ที่สำคัญเลยคือความสุขุมความรอบคอบนะครับการตรวจทานงานต่างๆที่จะส่งนะครับส่วนด้านของการค้าธุรกิจเนี่ยหมายถึงการบริหารจัดการเรื่องของรายรับรายจ่ายการเงินในเชิงธุรกิจให้ดีนะครับและทุกอย่างเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับบางท่านจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินก็ได้เช่นมีคนติดเราอยู่หรือเราติดใครต้องไปผ่อนชำระอย่างนี้เป็นต้นนะครับเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับพอเพียงพอกินพอใช้นะครับบริหารจัดการการเงินแบบพอดีพอดีนะครับเรื่องของความรักนะครับคนโสดมีโชคด้านความรักถือว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับมีคนอยากเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับดูมีสง่ามีราศีส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคงราบรื่นแน่นแฟ้นกันดีนะครับ